หลายท่านที่เฝ้าติดตามกระแสของนิสสัน Kicks กันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดตัว หลายท่านยังรอความพร้อมหรือการตัดสินใจต่างๆ จนมาถึงปัจจุบันคุณลูกค้าต่างๆเนี่ยมีความพร้อมกันหมดแล้ว แต่กลายเป็นว่านิสสัน Kicks ขาดการส่งมอบที่ทันต่อยอดจองที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวนิสสัน Kicks และก็ระยะเวลาในการรอรถ รวมไปถึงแคมเปญปัจจุบันนะครับตั้งแต่เปิดตัวจนถึงเดือนนี้เดือนตุลาคม แคมเปญมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วในหลาย ๆ เงื่อนไขย่อยๆนะครับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษต่างๆ นี้ก็เริ่มหมดไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาครอบคลุมและให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าที่ยังพร้อมที่จะจอง และยังมีระยะเวลาในการรอรถได้ พร้อมที่จะรับรถเมื่อรถมีการส่งมอบที่พร้อมส่งนะครับ วันนี้นิสสัน Kicks ตั้งแต่รุ่น V ขึ้นไปนะครับ เราจะคุ้มครองดอกเบี้ย 1.99% ให้นะครับ ก็คือลูกค้าดาวน์ 25%แล้วก็ผ่อน 48 เดือนนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ทั้ง 3 รุ่นนะครับ รุ่น V รุ่น VL แล้วก็ VL Alltech นะครับ 3 รุ่นนี้หากจองในเดือนตุลานะครับ ผมจะให้ดอกเบี้ย 1.99%แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ ระยะเวลาในการ รอรถนะครับ คือมันไม่สามารถเคาะให้ชัดเจนได้ว่า จองวันนี้รับรถได้ภายใน 60 วัน รับรถได้ภายใน 90 วัน แต่ถ้าลูกค้า มีระยะเวลาในการรอให้โอกาสในการผลิตและก็จัดส่งมอบตามคิว รวมไปถึงการแก้ปัญหาในเรื่องของ part เรื่องชิปอะไรที่มันขาดแคลนในส่วนของตัวลายประกอบนั้นนะครับ ตรงนี้ผมจะครอบคลุมในส่วนของแคมเปญในเรื่องของดอกเบี้ยไว้ให้นะครับ จองวันนี้ทำสัญญาภายในเดือนนะครับ แน่นอนว่าระยะเวลามี 90 วันที่แคมเปญนี้จะคุ้มครองให้ เพียงแค่ท่านจองแล้วก็ทำสัญญาให้ทันนะครับ โควต้าคร่าวๆนะครับ จากคิวจัดสรรที่ผมได้ส่งมอบไปแล้ว ผมพาออกจากทีมรอมามากมายหลายคันแล้วนะครับ จองวันนี้นะครับ จองเดือนนี้ ผมมี plan กำหนดส่งมอบให้ อย่างเร็วนะครับ ภายในเดือนมกราคมสำหรับ ลูกค้าท่านแรก ๆ ที่พร้อมจองภายในเดือนนี้คิวต้นๆนะครับ แต่ถ้ายอดจองเดือนนี้เข้ามาเยอะจนเกินไป ผมจะมาอัปเดตให้หรือจะแจ้งหน้างานว่าถ้าไม่ได้จองเป็นต้นๆของคิวสำหรับเดือนนี้นะครับกำหนดรับรถโดยระยะเวลาประมาณคร่าวๆเมื่อไหร่ ผมจะ confirm ให้อีกที เนื่องจาก หลายท่านทราบดีอยู่แล้วว่า ตอนที่จองนะครับกำหนดคิดว่าจะได้เร็วได้ทัน หลายท่านก็ได้แต่กอดใบจองถือใบจองกันอยู่ วันนี้ผมจะ เคลียร์กับลูกค้าตรงๆนะครับ ก่อนจองจะคุยกันอย่างชัดเจน หากจองแล้ว 60 วันได้รถไหม อันนี้ไม่มีทางแน่นอนนะครับ เพราะว่าคิวที่รออยู่บางท่านก็รอมา 2 เดือนเต็มแล้ว บางท่านก็ยังไม่มีเลขตัวถังเลยที่จะมาของผมจะอัปเดตกับลูกค้าให้ชัดเจนนะครับ ย้ำนะครับ คลิกตั้งแต่รุ่น V ขึ้นไป จองวันนี้ได้สิทธิ์ดอกเบี้ย 1.99% จะล็อกแคมเปญไว้ให้ฝากด้วยครับ